คอลัมน์วิสามัญบันเทิง โดยสันต์สะตอแมน จบแล้วผู้แทนปวงชน เห็นด้วยนะ ก็ที่คุณจตุพร พรหมพันธุ์พูดถึงการย้ายพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล อธิบดี DSI ว่าถ้ามีปัญหามาจากหมูเถื่อนแล้ว ทำไมไม่ย้ายอธิบดีอีก3หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือกรมศุลกากร ปศุสัตว์ และกรมประมง ซึ่งล้วนสุขสบายทั่วหน้านายกไม่คิดจะโกรธอีก3อธิบดีที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าหมูเถื่อนเข้ามาบ้างเลยเหรอ ทำไมไม่เรียกอธิบดีกรมเหล่านั้นมาตวาดบ้าง และที่สำคัญการบริหารประเทศนั้นถ้าจะมีการรับผิดชอบแล้วต้องทุกคน ไม่ใช่เลือกที่จะจัดการคนใดคนหนึ่งต้องรับผิดชอบปัญหา นี่ยิ่งอ้างการย้ายไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบุกค้นห้างใหญ่ด้วยแล้ว นายกควรจะได้สร้างมาตรฐานที่เสมอภาคเท่าเทียม ทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบร่วมเรื่องหมูเถื่อนต้องโดนตำหนิด้วยเช่นกัน นอกเสียจากว่านายกเป็นแค่ตรายาง เมื่อมีผู้มีบารมีเหนือรัฐบาลสั่งการให้รัฐมนตรีเป็นผู้เสนอก็เลยสนอง อย่างนั้นสมควรแล้วที่จะเล่นบทเตมีใบ้ เพราะขืนแกว่งปากพูดมาก อาจลากให้ใครบางคนหล่นลงมาจากชั้น 14 ก็เป็นได้ พูดเรื่องมาตรฐานก็พอดีได้อ่านข่าวจากไทยโพสต์ออนไลน์ว่าผู้ช่วยสสของนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสกทมที่ถูกขับพ้นจากพรรคก้าวไกลในข้อกล่าวหาคุกคามทางเพศ ได้แจ้งต่อสื่อมวลชนว่านายชัยยามพวานได้พรรคใหม่สังกัดแล้ว แต่ขอประชุมกับพรรคก่อน ส่วนแถลงหรือไม่นั้นจะรีบแจ้งให้ทราบต่อไป ไทยโพสต์ออนไลน์ได้รายงานต่อว่าจากการตรวจสอบในระบบบริหารจัดการสารสนเทศด้านทรัพยากรบุคคลของเว็บไซต์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรหรือสส ระบุประวัติของนายชัยยามพวานว่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 พ.ศ. 2566 เลขประจำตัวสมาชิก 110 จังหวัดกรุงเทพมหานครสังกัดพรรคไทยก้าวหน้า โดยตามข้อมูลในระบบฐานข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ระบุว่าพรรคไทยก้าวหน้ามีหัวหน้าพรรคคือนายวัชรพลบุษบงคล ปัจจุบันพรรคมีสมาชิกทั้งหมด 5,022 คน และในการเลือกตั้ง 2566 พรรคไทยก้าวหน้าได้รับคะแนนเสียงจำนวน 34,559 เสียง ครับ ไม่รู้ว่าสมาชิก 5,000 กว่าคน กับเสียงอีก 30,000 กว่าที่ลงคะแนนให้พรรคไทยก้าวหน้า จะรู้สึกหรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ สำหรับผมแล้วให้รู้สึกเห็นใจคนที่ลงคะแนนให้กับพรรคนี้ เพราะเชื่อว่าทุกเสียงมีเจตนาที่อยากเห็นอยากได้พรรคนักการเมืองใหม่ที่มีคุณธรรม จริยธรรมเข้าไปเป็นผู้แทนในสภา แต่เมื่อพรรคไทยก้าวหน้าไปรับเอาสสที่ถูกพรรคอื่นขับไล่ในข้อหาคุกคามทางเพศมาไว้ พวกเขาก็คงไม่ได้ยินดีหรือดีใจที่พรรคจะมีสสเป็นแน่ ไม่ยินดีไม่ว่าพวกเขาอาจจะถามหา มาตรฐานจริยธรรมทางการเมืองของพรรคไทยก้าวหน้าเอาด้วยนี่สิ เพราะชัดเจนว่าการรับเอาสสคุกคามทางเพศเข้ามาร่วมพรรคนั้น มันบ่งชี้ว่าพรรคด้อยจริยธรรมทางการเมืองจนแทบไม่มีคำพูดใดมาอธิบายหรือแก้ตัวได้ คุณชัยยามพวานเองก็เถอะ อย่าดีใจไปที่ยังได้เป็นสสกรุงเทพเขต 26 อยู่ เพราะวันไหนที่คุณเดินเข้าสภา ทุกสายตาโดยเฉพาะสสสุภาพสตรีคงไม่กล้าสบหรือยิ้มให้ได้ ส่วนสสผู้ชายที่มองด้วยไมตรีเป็นมิตรก็น่าจะมีแต่สสพรรคก้าวไกลที่ลงมติไม่ขับไล่ตัวคุณเท่านั้น อย่างนี้แล้วจะนั่งหน้าทนหน้าด้านอยู่ไหวหรือ ลาออกเถอะ คุกคามทางเพศน่ะ จบสิ้นแล้วสำหรับผู้แทนปวงชน คอลัมน์วิสามัญบันเทิง โดยสันต์สตอแมน